สวัสดีชาว FC MOBILE ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิด แพ็กกิจกรรม แต้มการเดินทางนะครับผมโอ้โหกว่าจะเล่น ครบ หนึ่งหมื่น แต้มก็ หลายสัปดาห์อยู่นะครับ ผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะผมเล่นกิจกรรมนะผมไม่ผมไม่แลกนะ ผมจะเล่นกิจกรรมเอาเรื่อยๆครับดูครับกิจกรรมผมเล่น ก็เปิดแพ็กทุกอย่าง นะ รางวัล ยูโรนะครับผม ข้อเสนอแต้มการเดินทางนะครับ อันนี้ก็คือแต้มการเดินทางครบ หนึ่งหมื่น ก็จะได้ เลือกรางวัลอันนี้นะครับ ก็จะมีฟานไดยูโรเก้าสิบแปดนะแต่ผมผมไม่อยากได้ฟานไดนะ แล้วก็มันซื้อขายไม่ได้นะผมอยากเปิดแพ็คนี้ เก้าห้าถึงเก้าสิบเก้าครับโอ้โหดู ดูตัวตำนานครับ แต่ที่จริงตัวที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือ ตอเรสครับ ตอเรสตัวนี้เลยครับผมอยากได้ผมอยากลองใช้ดูนะ แต่ว่าที่จริงตัวไหนก็ได้ครับขอแค่สูงกว่าเก้าสิบห้าแล้วกันเก้าสิบห้าก็คง แย่ไปนะฮะ ไปครับ สองแสงนะ สองแสงแพงเสมอหรือเปล่า ขอสองครึ่งครับหลอกเป็นสองครึ่ง ไป โอ้โห เฮ้ยอะไรสกอตแลนด์ แอล บี โรเบิร์ตสันโรเบิร์ตสันกับโรเบิร์ตสัน กระตุกด้วยโอ้โห โอ้โห ก็โอเคยังดีกว่าเก้าสิบห้านะฮะ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบหกล้านโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ